สวัสดีครับ มาพบกับคุณครูพุทธิพัฒน์พินโยกุลพัฒน์นะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของการแก้ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะครับ 3x ลบ y เท่ากับ 17 นะครับ x บวก 2y เท่ากับ 8 แล้วก็มาเช็คดูว่ารูปของสมการเนี่ยมันคล้ายกันหรือยังนะครับ ก็คือมีตัวแปรที่อยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วก็จำนวนที่อยู่ฝั่งเดียวกันของเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ลักษณะเหมือนกันแล้วเราก็กำหนดให้สมการแรกเป็นสมการที่ 1 และอันนี้เป็นสมการที่ 2 นะครับ แล้วเราก็จะเลือกกำจัดตัวแปรนะครับกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่ง หลักการของการกำจัดตัวแปรก็คือจะต้องทำให้ค่าคงตัวหน้าตัวแปรนะครับ เท่ากันก่อนนะครับ เท่ากันก่อน เราก็จะเลือกเอาหน้า x แล้วกันนะครับ อันนี้ x เป็น 3 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น 1 เราก็ต้องทำให้สมการที่ 2 นะครับ หน้า x เนี่ยให้มันเป็น 3 เท่ากัน โดยวิธีการคูณด้วย 3 นี่แหละครับ 3 1 เป็น 3 เราก็จะได้เป็นสมการที่ 2 นะครับ คูณกับ 3 การคูณก็ต้องคูณทุกตัวในสมการเลยนะครับ 3 ตัวนี้จะไปคูณ x คูณ 2y คูณกับ 8 นะครับ ทุกตัวเลย เริ่มคูณได้เลยนะครับ 3 คูณ x ได้ 3x นะครับ 3 คูณ 2y 3 2 เป็น 6y 3 คูณ 8 เท่ากับ 24 นะครับ บวกก็เป็นบวกนะครับ นี่เราก็ให้เป็นสมการที่ 3 นะครับ เราได้แล้ว เราได้จากสมการที่ 2 เป็นสมการที่ 3 ดังนั้น สมการที่ 2 เราจะไม่ใช้นะครับ มันจะเหลือสมการที่ 1 กับสมการที่ 3 นะครับ เราก็มาเช็คดูว่าเราจะบวกหรือลบดี มันถึงจะตัวแปรนั้นจะหายไป ค่าของตัวนะครับมันเท่ากันนะครับ เป็นบวกกับบวกนะครับ เป็น 3 กับ 3 เท่ากัน เราก็ใช้วิธีการลบนะครับ เอาสมการไหนก็ได้ลบนะครับเราเอาสมการที่ 3 แล้วกันครับ ตั้ง 3 สมการที่ 3 ลบด้วยสมการที่ 1 นะครับ สมการที่3คุณครูจะทำทีละคู่เลยนะครับ มาดูคู่แรกครับ สมการที่ 3 คือ 3x ลบกับ 3x นะครับ 3x ลบ 3x ก็เท่ากับ 0 นะครับ ก็จะหายไป ตัวแปร x ก็หายไป ตัวถัดไปเป็นสมการที่ 3 คือ y นะครับ 6y คุณครูเขียนตรงนี้แล้วกัน 6y นะครับ ลบ ลบกับอะไรครับ ลบกับลบ y นะครับ ลบ y เอาเครื่องหมายมาด้วยนะครับ ซึ่งลบๆก็เป็นบวก ก็จะเป็น 6y บวกกับ y เท่ากับ 7y นะครับ เท่ากับ 7y ตัวนี้ก็ได้ 7y เท่ากับ 24 ครับ สมการที่ 3 นะครับ 24 เป็น 24 ลบกับสมการที่ 1 คือ 17 ใช่ไหมครับ ลบ 17 เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ 7 นะครับ เท่ากับ 7 เราก็จะได้กับ 7y เท่ากับ 7 นะครับ จากคูณก็เอาไปหารนะครับ y เท่ากับ 7 หารด้วย 7 ก็คือ 7 คูณอะไรได้ 7 คำตอบก็คือ 1 นั่นเองนะครับ เราได้ y เท่ากับ 1 แล้ว เราก็แทนค่า y เท่ากับ 1 ในสมการที่เท่าไหร่ดีครับ ในสมการที่ 2 แล้วกันนะครับ สมการที่ 2 แทนในสมการไหนก็ได้นะครับ ผลลัพธ์จะได้เท่ากัน แทนในสมการที่ 2 ก็จะได้เป็น x นะครับ x บวกกับ 2 คูณ y y เท่ากับเท่าไหร่ครับ y เท่ากับ1 2คูณกับ 1 เท่ากับ 8 นะครับ นี่คือสมการที่ 2 x นะครับ บวก 2y y เป็น 1 เท่ากับ 8 นะครับ บวก 2y เท่ากับ 8 เสร็จแล้วก็จะเป็น x บวกกับ2คูณ1เป็น 2 เท่ากับ 8 นะครับ แก้สมการจากบวกก็เอาไปลบก็จะเป็น x เท่ากับ 8 ลบด้วย 2 นะครับ x ก็เท่ากับ 6 เราก็จะได้คำตอบนะครับ ดังนั้น คำตอบของ ระบบสมการ คือ คู่อันดับ x เป็น 6 นะครับ y เป็น 1 นะครับ 7x บวก 3y เท่ากับ 25 2x ลบ 3y เท่ากับ 11 นะครับ แล้วก็ จัดให้มันเป็นสมการที่ 1 สมการที่ 2 นะครับ เมื่อเราจัดให้ x y นะครับอยู่ ด้านเดียวกันแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเลือกกำจัดตัวแปร y นะครับ เพราะว่าหน้าตัวแปรนะครับ ค่าคงตัวเป็น 3 เหมือนกันแล้วเท่ากันแล้ว แต่เครื่องหมายนะครับ มันเป็นบวกกับลบ ถ้าเอามารวมกัน นะครับ มันก็จะกลายเป็น 0 ไป ดังนั้นข้อนี้ก็จะเป็น สมการที่ 1 บวกกับสมการที่ 2 นะครับ ก็จะได้เป็น 7x บวก 2x ก็จะได้เป็น 9x นะครับ 3y บวกกับลบ 3y ก็จะเท่ากับ 0 ฝั่งนี้ก็จะเท่ากับ 25 บวกกับ 11 เป็น 36 นะครับ ก็ แก้สมการจากคูณไปหารด้วย x นะครับ 36 หารด้วย 9 ครับ x เท่ากับ 9 4 36 เมื่อได้ x เท่ากับ 4 แล้วก็จะแทนค่า x เท่ากับ 4 ในสมการที่ สมการไหนดีนะ เอาสมการที่ 1 แล้วกันนะครับ สมการที่ 1 ก็จะเป็น 7 x คือ 4 นะครับ 7 คูณกับ 4 บวกกับ 3y เท่ากับ 25 7 คูณ 4 เท่ากับ 28 28 บวกกับ 3y เท่ากับ 25 จากบวกก็เอามาลบนะครับ เป็น 3y เท่ากับ 25 ลบด้วย 28 3y เท่ากับลบ 3 นะครับ y ก็เท่ากับลบ 3 จากคูณก็เอามาหารเป็นด้วย 3y เท่ากับลบ 1 นะครับ เราก็จะได้ว่า ดังนั้นนะครับ ดังนั้นคำตอบของระบบสมการคือ คูณดับ x เป็น 4 y เป็นลบ 1 นะครับ 2x ลบ y เท่ากับลบ 4 กับ 4x เท่ากับ 7 บวก 2y แล้วก็ให้เป็นสมการที่ 1 สมการที่ 2 แล้วเราก็ปรับสมการที่ 2 นะครับ ให้เป็นเหมือนสมการที่ 1 ก็เอาจากบวก y มาเป็นลบ y นะครับ จะได้เป็น 4x ลบด้วย 2y เท่ากับ 7 นะครับ จากบวกเอามาลบนะครับ ให้เป็นสมการที่ 3 เมื่อจัดรูปให้เหมือนกันแล้ว สมการที่ 2 ก็จะเป็นสมการที่ 3 แล้ว เราก็จะนำ2สมการนี้มาเลือกนะครับว่าจะกำจัดตัวแปรใดเอาเป็นตัวแปร x แล้วกันนะครับ ตอนนี้สมการที่ 3 ตัวแปร x คือ 4 นะครับ หน้าตัวแปร x คือ 4 สมการที่ 1 หน้าตัวแปร x คือ 2 เราก็จะนำสมการที่ 1 นะครับ คูณด้วย 2 1 2คูณ2เป็น 4x 2คูณลบ y ได้ลบ 2y 2คูณลบ 4 ได้เท่ากับลบ 8 นะครับ เป็นสมการที่ 4 เราก็จะได้เป็นสมการที่ 3 นะครับ สมการที่ 1 ไม่เอาละ ก็เป็นสมการที่ 4 เราก็จะเอาสมการที่ 3เหมือนกันใช่ไหมครับ ก็จะมาลบด้วยสมการที่ 4 ตั้งลบเลย 4x ลบ 4x เท่ากับ 0 ลบ 2y ลบ 2y ก็อันเดียวกันนะครับ เท่ากับ 0 เหมือนกัน 0 เท่ากับ 7 ลบลบ 8 ก็เท่ากับ 15 นะครับ 0 กับ 15 เท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากันนะครับ ก็จะเรียกว่า ดังนั้น ระบบสมการไม่มีคำตอบนะครับ เสร็จแล้ว มาถึงตัวอย่างสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น 4x ลบ 3y เท่ากับ 11 5x บวก 2y เท่ากับ 8 นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าเราจะกำจัดตัวแปรไหนกำหนดให้เป็นสมการที่ 1 สมการที่ 2 แล้วนะ x เป็น 4นะ x เป็น 5 เลือกที่ตัวแปร x นะครับ เราก็จะมาหาคอรนอนั่นเองนะครับ ซึ่ง 4 กับ 5 ก็จะเท่ากันที่ 20 นะครับคอรนอคือ 20 เราก็จะเอาสมการที่ 1 คูณด้วย 5 นะครับ สมการที่ 2 คูณด้วย 4 นะครับ เป็นอย่างเงี้ยสมการที่ 1 คูณด้วย 5 ก่อน 5 คูณ 4 เท่ากับ 20x 5 คูณลบ 3 ก็เท่ากับลบ 15y 5 คูณ 11 ก็เท่ากับ 55 เป็นสมการที่ 3 นะครับ สมการที่ 1 ก็เปลี่ยนเป็นสมการที่ 3 แล้ว ต่อไปสมการที่ 2 คูณ 4 บ้าง 4 คูณ 5 เท่ากับ 20x 4 คูณ 2 เป็น 8y เป็นบวก 4 8 32 เป็นสมการที่ 4 และก็เหลือสมการที่ 3 กับ 4 ละก็เอามาเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็เอามาลบกันเป็นสมการที่ 3 ตั้งลบด้วยสมการที่ 4 เอาละ 20x ลบ 20x ก็เท่ากับ 0 นี่มาดูโทษทางนี้นะครับลบ15ลบ15ลบกับ 8 เท่ากับ ก็จะค่าสมบูรณ์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นลบ 23 นะครับ เท่ากับลบ 23y เท่ากับก็จะเป็น 55 ลบ 32 ก็จะได้เท่ากับ 23 นะครับแก้สมการนะ จากคูณก็เอาไปหารก็จะเป็น y เท่ากับ 23 ส่วนด้วยลบ 23 นะครับ ก็จะ y เท่ากับลบ 1 นั่นเอง ก็จะแทนค่า แทนค่า y เท่ากับลบ 1 ในสมการที่ 1 เลยนะครับ ก็จะเป็น 4x ลบด้วย 3 y 4x ลบ 3y นะครับ y ก็เท่ากับลบ 1 ก็ลบ 1 เท่ากับ 11 4x ลบ 3 คูณลบ 1 ก็ได้เท่ากับลบ 3 นะครับ เท่ากับ 11 ลบลบเป็นบวกก็จะเป็น 4x บวกกับ 3 เท่ากับ 11 จากบวกก็เอาไปลบเป็น 4x เท่ากับ 11 ลบ 3 4x เท่ากับ 8 นะครับ x ก็เท่ากับ จากคูณก็มาหาร 8 หารด้วย 4x เท่ากับ 2 นะครับ ดังนั้นคำตอบนะครับ ดังนั้นคำตอบของระบบสมการ คือ คูณดับอะไรครับ x คือ 2 ครับ y คือลบ 1 นะครับ เสร็จแล้วครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับ หากไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ สวัสดีครับ